สวัสดีครับ มื้อนี้สวัสดีวันหวยออกครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้ก็อัดเฟืองคือเก่าครับพี่น้อง แค่เปลี่ยนหม่องอัดซื่อๆครับผม พิกัดอยู่ตำบลยาง อำเภอน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลครับ เปลี่ยนจากพิบูลนะครับ หากินต่างอำเภอครับ นี่ครับ ตอนนี้เวลาก็สิประมาณราวๆเกือบสิ 6 โมงแลงแล้วครับพี่น้อง ยังมีงานต่อเนื่องอยู่ครับ อัดได้อัดครับผม งานก่อนเข้าที่พักครับ เก็บประมาณ 4 ไร่ครับอยู่นี่ อยู่กับเจ้าคูโบต้า L4018 คือเก่าครับพี่น้อง กับเครื่องอัดเฟือง HB 135 ครับ ทำงานเบิดมื้อครับ บ่งอแงครับพี่น้อง มีแต่คนครับงอแง <laughs> เมื่อยว่าซั่น เอาเฮ็ดจั่งใดได้ครับ ยามกอบโกยครับพี่น้อง นี่ครับ สู้ครับพี่น้อง สู้คือเก่าล่ะครับ มือกะสิสั่นๆแหน่เด้อครับเด้อ ย่างถ่ายให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับพี่น้อง ติดถนนสิเข้าอำเภอน้ำยืนครับผม ออกจากเมืองเดชมาครับ สิเข้าน้ำยืนครับ ติดถนนดำเลยครับนี่ ฟากป่ามันไปนี่ครับ นั่นเสาไฟฟ้านะครับผม นี่ครับ การทำงานครับ ซิ่งขนาดครับพี่น้อง กายย่อยแล้วครับ เครื่องหนาครับพี่น้อง แนวกวักมันกวักบ่ขึ้นครับ เอาอีกรอบก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ ซูมให้พี่น้องได้เบิ่ง ซูมไกลโพดว่าพี่น้อง กล้องบ่ค่อยชัดปานใดครับ นี่ครับ เอาประมาณนี้เนาะครับเนาะ ครับ ผู้ใดถืกหวยแหน่ครับมื้อนี้พี่น้อง <laughs> มื้อนี้วันหวยออก บ่ทันได้ฮู้เด้ครับว่าหวยออกอีหยังเนี่ยครับ ถ่ายวิดีโอลงยูทูบก่อนครับ นี่ครับ ทำงานจนบ่ฮู้ครับว่าหวยออกอีหยังครับ บ่ได้เบิ่งเลยครับ นี่ครับ เอาให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับ การทำงานของเครื่องอัด เจ้าเครื่องอัดฟางครับผม นี่ครับ รถก็สู้เบิดมื้อคือกันครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะครับ แดดออก ไว้มันเท่าเดี๋ยวนี้แหละครับ สิ 6 โมง จนสิทุ่มหนึ่งอะครับนี่ กำลังมืดครับพี่น้อง นี่ครับ ครับ จบงานนี้ครับผม เดี๋ยวสิไปงานข้างล่างนี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตรงนี้ นี่ครับนี่ แล้วก็ฝากกันไปหั้นจักหน่อยครับพี่น้อง ครับผม ครับ พื้นแห้งดีครับพี่น้อง หน้างานนี่แห้งดีครับ ฝนตกเลยครับ เมื่อวานบ่ได้มาอัด ก็เลยมาเก็บมื้อนี้ครับ เมื่อวานฝนตกทางนี้ครับ แต่ว่าตกบ่แฮงดอกพี่น้อง นี่ครับ แห้งดีครับ แห้งดีครับ งานที่สองครับ ครับ บ่ฮู้ได้จักก้อนแล้วครับ ถึงมาลงครับ เลยถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งครับผม นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะได้ไปเก็บก้นเฟืองให้เพิ่นนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนำนะครับเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อำลาพาจากกันไปครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องเอฟซีได้เบิ่งเรื่อยๆครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องเอฟซีที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับคลิปนี้จะจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ